ไปสายทางบ้านกันต่อเลยนะคะคุณจันดีจากจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณจันดีปรึกษาเรื่องที่ดินเหรอคะ
จ้า
ถามเลยครับถามว่า
พูดไทยไม่คล่องนะคะ พูดอีสานฟังออกไหม
เอาเอา เอา ว่าวโลดว่าวโลด อืมสบายใจละ
เออ ได้มีที่อยู่ ยี่สิบห้าไร่
ครับ
อะไรหมดแต่ก่อนมันเป็นนสสาม แรกก็จะไปหาเจ้าหน้าที่เพิ่นมา รังวัดก็เรียบร้อยแล้วก็ออกใบประกาศ ประกาศติดทับอำบ้านผู้กำนันแล้วก็บ่าอำเภอแล้วก็มันนั่งเกินไปค่ะก็เลยอยากถามว่าเฮิงปานได้ที่ออกให้
ครับ อ
โฉนดื
มอยู่ที่ดินอำเภออะไรอะครับ
พิบูลมังสาหารค่ะ
พิบูลมังสาหาร
จ้า
ตั้งตั้งแต่ปีไหนอะครับเนี่ย
มันไม่แน่ใจว่าหกสามหรือหกสี่นี่แหละ
อืมเอาเป็นว่าถ้าประกาศแล้วคือว่าพอมีการมารังวัดนะครับนสสามกเอาไปขอออกโฉนดและเจ้าหน้าที่มาทำการรังวัดแล้ว นะครับก็จะมีการออกประกาศให้ผู้มาคัดค้าน
จ้า
ค่ะ
นะก็ปรากฏว่ามีผู้ค้านไหมรู้ไหมว่ามีคนค้านไหม
นี่เห็นว่ามีค่ะ
แต่ตาบอมี่ก็อย่างนี้แม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่จันดี
จ้า
แม่ใหญ่ในเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งถึงเจ้าพนักงานที่ดินอำเภอพิบูลมังสาหารตามที่แม่ใหญ่จันดีนามสกุลนี้ นะครับอยู่บ้านเลขที่เท่านี้ได้ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ดินพิบูลมังสาหารมาทำการรังวัดเมื่อวันที่เท่านี้บัดนี้ผ่านมาแล้วเป็นระยะเวลาเท่านี้ปี
จ้า
เท่านี้เดือนบัดนี้ผ่านมาแล้วเนี่ย
จ้า
ไม่ทราบติดขัดเรื่องใดที่ยังไม่สามารถออกโฉนดให้ข้าพเจ้าได้ก็ขอทราบความคืบหน้าในการดำเนินการในส่วนนี้ขอให้ข้าขอให้ท่านได้ตอบให้ข้าพเจ้าทราบได้ภายในเจ็ดวันทำหนังสือลงชื่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับให้เรียบร้อยและไปยื่นที่เจ้าพนักงานที่ดินเลย
จ้า จ้า
ถามเป็นหนังสืออย่าถามด้วยวาจา
ยายไปถามเนี่ยเท่านึงนะเพิ่นว่า
นะครับ
สิติดต่อมาเองเพิ่นเอาเบอร์โทรศัพท์ไว้แต่ว่ายาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยอย่างนั้นแม่จันดีไม่ยอมแล้วต่อไปนี้ไอ้ประเภทว่าเอาเบอร์ไว้เดี๋ยวโทรไปบอกเองไม่ต้อง
อืม
จ้า
ต่อไปนี้ไปเป็นหนังสือแล้วเขียนนะแม่ใหญ่จันดีเขียนเอาก็ได้ครับเขียนเป็นลายมือเอาก็ได้หรือให้ลูกหลานพิมพ์ให้ก็ได้ ถามว่าทำไมยังไม่ได้เนี่ยไอ้ที่ไปมารังวัดแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
บอกแล้วนะ
ฮะ
ปีปลายแล้ว
นั่นแหละนานแล้วนานเกินไปแล้วบอกเงี้ยนะ
ยายว่ามันเกินไป
อืมเห็นด้วยกับแม่ใหญ่แหละแม่ใหญ่ไปทำหนังสือต่างอย่างที่ว่าหน่อย นะครับ
จ้ะ
วิธีการทวงถามที่ดีที่สุดนะก็คือการทำหนังสือไปทวงถาม แล้วไปยื่นหนังสือไปยื่นนะไปยื่นไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ที่นั่นแล้วก็รอฟังคำตอบเลยก็ได้รอเจ้าพนักงานที่ดินมาตอบคำถามป้าตรงนั้นพอไปยื่นปั๊บรอรอคำตอบเลยก็ได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
รออยู่ที่นั่นแหละ
จ้ะ
พอพอไปยื่นแล้วเนี่ยเขารับเอกสารแล้วให้เขาเซ็นรับด้วยนะว่ารับหนังสือจากป้าแล้วแล้วก็ถ่ายเอกสารให้ป้าใบหนึ่งป้าถือเอาไว้แล้วก็รอฟังคำตอบเดี๋ยวนั้นนะหรือถ้าบอกเขายังตอบไม่ได้นะไปรอฟังคำตอบแล้วภายในเจ็ดวันช่วยตอบป้าตามที่หนังสือระบุไป
จ้ะ จ้ะ
สามวันหรือเจ็ดวันเนี่ยป้าครับป้าไปถามอย่างนี้เลย
จ้ะ เฮ็ดหนังสือไปถามบ่คะ
ไม่เช่น เขียนหนังสือไปถามครับเขียนหนังสือแล้วส่งไปถามเลยครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินจะบ่ายเบี่ยงอยู่เรื่อยครับไม่มีคำตอบให้กับชาวบ้านเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากของกรมที่ดินน่ะนะ
ถึงวันนั้น ออก
อืม
นานเกินไป
ทำเสร็จแล้วก็ไม่ให้ไม่รู้รออะไร
จริง ๆ ต้องได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่อย่างช้าสุดอะพี่ถนอม
คือมันมีมันมีกฎหมายกฎหมายคุมอยู่แล้วว่าภายในกี่วันเสร็จเนี่ยเอาเถอะไอ้นั้นเราก็ไม่ฟลิกกันจนกระทั่งว่าต้องเสร็จตามกรอบเวลานะแต่อย่าลืมนะว่ากฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกประชาชนเนี่ยมันมีอยู่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับทำไอ้นี้เสร็จภายในกี่วันทำไอ้นี้เสร็จภายในกี่วันแบ่งแยกโฉนดเสร็จภายในกี่วัน
อืม
จ้ะ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่เจ้าหน้าที่ที่ดินอำเภอไม่ยอมตอบชาวบ้านเนี่ยกลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยโทรมาบอก
มารังวัดแล้ว อืม ค่ะ
รออะไรครับ
อืม
เขาต้องการเหตุผลเนี่ยว่าท่านทำให้เขาเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วเอามาถ้ายังไม่เสร็จมีปัญหาอะไรตอบให้เขาได้รู้ บอกฉันจะขายที่ดินฉันจะโอนให้ลูกให้หลานฉันจะทำเนี่ย
อืม
มันมีปัญหาอะไรกับเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยตอบให้ฉันได้รู้เนี่ยนี่คือเหตุผลว่าแม่ใหญ่ต้องไปทำเป็นหนังสือ ถ้าทำเป็นหนังสือแล้วไม่ตอบแม่ใหญ่เดี๋ยวผมมาให้แม่ใหญ่ไปฟ้องศาลปกครอง
จ้ะ
ต้องดัดหลังบ้างอ่ะต้องดัดหลังเจ้าหน้าที่รัฐบ้างอ่ะ
<laughs>
จะรอให้เขาเอาตังไปให้เหรอผมก็ไม่อยากจะพูดคำนี้อ่ะนะ คือถ้าชาวบ้านก็รอไม่ไหวก็ก็เอาตังหัวหน้าหัวหน้า ไม่ให้จักเท่านี้เอาวะล่ะ
อืม
โฉนดมันจะออกมาทันทีเลยอ่ะ
<chuckles>
อย่าทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกอย่างนี้นะครับมันรู้กันทั้งนั้นแหละครับ
ไอ้คือจังซี่ ไอ้คือจังซี่ค่ะสิเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึง อันอันในใบนสสามมันเศร้าหาคนไปวัดน่ะมันบันไดเศร้าแปดแต่ว่าบ่มีไผให้ประกาศนะว่าว่าที่ของยายเองแต่เพิ่นสิออกให้เบิดบ่เศร้าแปดเดี๋ยวเพิ่นสิออกให้เศร้าห้า
อืม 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 อืมแม่ใหญ่แม่ใหญ่ไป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 ทำหนังสือไปก่อนแม่ใหญ่นะ
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ